ใช่ค่ะ คือพวกเรากำลังโปรโมทนะคะ โครงการ Hug for Hope ก็คือเป็นการกอดนะคะ กอดแล้วก็เพื่อช่วยเหลือ
ค่ะ
คือเรากำลังจะมีจัดงานนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบนี้
ค่ะ
เพื่อที่จะระดมทุนนะคะ หาซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ช่วยเหลือโรงพยาบาลเด็ก เพราะตอนนี้โรงพยาบาลเด็กเนี่ยเขามีตึกตึกเปล่าๆ ที่ไม่มีอุปกรณ์เลย
ค่ะ
แล้วว่าโรงพยาบาลเด็กเนี่ยช่วยเหลือเด็กๆ
อ๋อ
รักษาฟรี แล้วก็แบบเด็กไม่ว่าจะแบบป่วยมาแบบรักษายากแค่ไหนที่ไหนรักษาไม่ได้ที่นี่ช่วยรักษาได้ เราก็เลยอยากจะให้เป่าเปาได้ช่วยหาเงินช่วยน้องๆให้แบบได้มีชีวิตที่ดีเหมือนเป่าเปา
ค่ะจุดเริ่มต้นมาจากไหนคะ
จุดเริ่มต้นมาจากเราไปเยี่ยมโรงพยาบาลเด็ก
อืม
พี่วินชวนเราไปเยี่ยมโรงพยาบาลเด็ก เราก็ไปเยี่ยมแล้วเราก็เห็นว่าแบบน้องๆน่าสงสารขนาดไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็คิดถึงลูกเราว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนในบ้านเรา
อืมอืม
หรือว่าแบบลูกเรา
ค่ะ
เราคงอยากจะให้มีใครได้ช่วยชีวิตลูกเราไว้บ้าง
ค่ะ
แล้วเราก็รู้มาว่าอุปกรณ์ไม่พอ เด็กๆต้องแบบรอคิวกันเยอะ
ค่ะ
แล้วคือถ้าสมมติอุปกรณ์ทางการแพทย์มีพอ เพราะเขามีแพทย์ที่เก่ง เด็กๆก็จะได้รอดชีวิตและใช้ชีวิตแบบเหมือนคนปกติ เป็นแบบอนาคตที่ดีของชาติต่อไป
ค่ะ กิจกรรมในงานมียังไงบ้างคะเปาต้องทำอะไรบ้างคะ
เขาก็มีประมูลกอด แล้วก็มีขายกอด แล้วก็มีขายเสื้อ แล้วก็มีแบบช่วยกันให้แบบว่าถือกล่องบริจาคอะไรเงี้ยค่ะ แต่อย่างเปาเนี่ยเราก็มีของ
ค่ะ
Exclusive ที่จะให้แฟนคลับ หรือว่าคนที่ชื่นชอบไปประมูลกัน แล้วก็อย่างของเราเนี่ยเราอาจจะมีแบบให้มากอด
อืม
กอด อาจจะไม่ได้ถึงกับแบบกอดเปาได้เพราะเปาอาจจะกอดใครไม่ถึง
อืมอืม
แต่ว่ากิฟก็อาจจะกอดแล้วก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันอะไรเงี้ย ก็จะมีดาราศิลปินดารามากมายเลยใจดีมากหลายคนแบบพร้อมที่จะมาร่วมงานด้วยกัน
เออ อืม ค่ะเตรียมการออกงานของเปาครั้งนั้นไว้ยังไงบ้างคะ
เปาคะเตรียมงานไว้ยังไงคะ ยิ้มสิคะ ยิ้มหวานสิคะเอ้ยหวานอ๋อ
ยิ้มหวาน เปาคิดว่าจะทำยังไงบ้างคะในวันนั้น
เปาคิดว่าทำไงคะ เปาคิดว่าดีไหมคะ งานนี้ดีไหมคะ ดีไหมลูก ดีไหมดียิ้มหวานให้แม่ดูหน่อย ดี เออเปาก็
ความพร้อมของเปาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานในวันนั้นคะ
อ่าไหนพร้อมพร้อมยังไงคะ สวมกระเป๋าค่ะลูก เอามือคล้องกระเป๋า คล้องกระเป๋าไป สวยพร้อม
ดีมาก
อันนี้คือพร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปออกงานเออ
ค่ะ ค่ะเลือกชุดหรือยังคะเปา
ชุดยังคะ ใครเลือกชุดแล้วยกมือขึ้น ใครเลือกชุดแล้วยกมือขึ้น อ๋อ เลือกแล้วก็จะใส่เสื้อของทางมูลนิธิด้วยช่วยกัน
อ๋อ เออ
ก็อยากจะให้เชิญชวนทุกๆคนนะคะ ใครว่างนะคะ มาช่วยกันทำบุญ แล้วก็เพื่อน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 ๆพี่ๆนักแสดง ใครที่อยากจะมาช่วยงานนี้ก็มา
ค่ะอ่ะปะ
มาด้วยกันทุกคนมาด้วยใจ
ค่ะเปาเชิญชวนหน่อยค่ะ
เปาคะเชิญชวนอะไรหน่อยค่ะ บีบน้ำตาเชิญชวนสิคะ บีบน้ำตาดราม่าสิคะ บีบน้ำตาทำไงคะ บีบน้ำตาหน่อย บีบน้ำตาทำยังไง บีบน้ำตา เออ บีบน้ำตาดราม่า
เออน้ำตา
เออ ขอบคุณทุกคน
ช่วยกันนะคะ
ช่วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ช่วยกันนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ
เอ่ออยากกอดเปาทำยังไงคะอยากกอดเปา
อยากกอดเปาโอ้ยกอ
กอด
ด เออ กอดก็มา กอดก็มา
กอดกอดอีกทีนึงกอดอีกทีนึง
กอด เออ กอดไหนบอกทุกคนคำเฮียมามา
กอด อ่าคำเฮียมา
มาบอกทุกคนมา มา ทำไงคะ มา มากวักมือเรียกเขา มามามา
มามา
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอามืออย่าไปเกี่ยวจักแร้เหี่ยวจังเลยขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะอ่ะมีอะไรอยากจะฝากแฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงคะ
ก็ขอบคุณนะคะที่เอ่อเอ็นดูเป่าเปามาตลอดเห็นตลอดเลยมีทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่แบบทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูเป่าเปาเป่าเปาคะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ อ่าให้เปาถือ ถือไม้ถือ
เอาไหนเอาไหนเอาไม้หรือเอากระเป๋าเลือก
ถือไม้เป็นเกียรติเป็นสีหน่อยลูก
อ่ะเอาไม้ไหมไม้ไหม
อ่าถือค่ะ
ถืออ่ายิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะ
พอได้ไหมสัมภาษณ์สัมภาษณ์อันนี้ได้ไหมโอ้โอ้ให้แม่พูดได้
โอ้ให้แม่พูดโอเค แม่ดีใจมากที่เปามากับแม่วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
โตขึ้นโตขึ้นเปาอยากเป็น
อยากเป็นไหมคะเอาไหมคะ ไหวเหรอคะผมยังไม่ขึ้นเลยไม่ดีมั้งลูกฮะดีไหมคะดีไหมคะ
ด
ดีโอเคขีอบคุณค่ะ
ค่ะกิฟอีกนิดนึงค่ะ
โอเค
มีคือตอนนี้หมอช้างเขาทายไว้แล้วกิฟเองก็อยู่ในลัคนาราศีที่บอกว่าราหูจะผ่านจากราศีเราไป
โอเค ราหูคืออะไรอ่ะ
ราหูคือแบบสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยกิฟเชื่อเรื่องนี้แค่ไหนยังไงบ้าง
อ่าโอเค อ่าสำหรับกิฟเหรอคะกิฟเป็นคนที่เชื่อเรื่องดวงแบบห้าสิบห้าสิบเพราะว่ากิฟเป็นเป็นคาทอลิก
ค่ะ
กิฟจะแบบ believe in God อยู่แล้วแต่แล้วเราก็เชื่อว่าคนเราในชีวิตเนี่ยมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีในชีวิตอยู่ตลอดเวลามีขึ้นมีลงเป็นเหมือน
อืมอืม ค่ะ
roller coaster ตลอด
อืม
กิฟก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครจะบอกว่าเอ้ยชีวิตเราจะดี
อืม
เราก็ถือว่าเป็นคำอวยพรเราก็รู้สึกว่าดี
อ่า อ่าดีอ่าขอบคุณขอบคุณดีจ้ะ
ใครจะเออดีขอบคุณค่ะใครจะบอกว่าชีวิตเราไม่ดีเราก็ยิ่งต้องระวังแล้วก็ทำตัวให้ดีคิดว่าจริงๆทุกอย่างมันมีเรื่องดีหมดอืมถ้าจะสมมติว่าจะดีชีวิตจะดีจะเฮงแบบที่คุณหมอพูดก็ต้องบอกว่าขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืมอืม ขอบคุณหมอเออแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็คืออยู่ในความไม่ประมาทเนาะ
ใช่ใช่เพราะกิ๊บรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันต้องอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าชีวิตเราเดี๋ยวมีดีบ้างไม่ดีบ้างมันเป็นเรื่องปกติเราจะไม่เครียดกับมัน
อืมอืมโอเคขอบคุณค่ะขออินเสิร์ตอีกนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะอะไรขอบคุณ